จะมาซับหน่อไม้จะมาซับแน่เนี่ย จะมาสับแหนหน่อไม้นะ อย่าให้มันขึ้นรกเกินไป ก็สับได้เท่าที่ทำได้ ทำไปทำไป สับไปสับไป แต่มาเจอหน่อไม้นี่ อยู่ด้านในเนาะเขี่ยออกมานี่ ไม่ทันได้ถ่ายให้ดู แล้วก็นี่มีหน่อไม้เพิ่งขึ้นใหม่ เพิ่งขึ้นใหม่ นี่ สาม เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน เพื่อจะได้ หน่อที่สวยๆโอ้นี่อีกหน่อนึง สี่ไปตรงนี้ สี่แล้ว สี่ หาอีก ห้า ห้าหกนี่ เอามาปิดไว้ โอ้นี่ด้วย เจ็ด นี่ นี่ด้วย เจ็ดเจ็ด เจ็ดหน่อแล้วที่เราไม่ได้ตัด ตรงนี้ด้วยนี่ แปด ข้างในน่าจะไม่มีแล้วนะเพราะเราเพิ่งตัดไป แปด ไม่มี โอ้ ออกดีจังเลยหน่อไม้เดี๋ยวเราตัดหมดเลยนะตรงนี้ เพราะเราไม่ต้องการให้มันรกมันมีกอใหญ่ เนี่ยเราจะเขี่ยว มันตายแล้วเนี่ย มีหน่อไม้นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องมาดูอยู่เรื่อยเพราะมันงอกเร็วตอนฤดูฝน พองอกเร็วแล้วก็มันรกเร็ว รกแล้วก็ มันไม่น่าจะก้าวมาได้นะรกมันก็น่ากลัว มันก็ต้องมาดูกันไปเรื่อยๆตรงนี้เมื่อกี้มันว่างอยู่ใช่ไหม มันก็งอกมาหน่อที่เราตัดมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เสียงมีมดแดงกัดตาแล้ว คลุมหมดยังเหลือแต่ตา มันก็กัดเรา ก้าวตาเลย ลืมตาไม่ได้กันนี่ทำไงอะ ปิดกล้องก่อน โอ้ย มันกัดที่เปลือกตาตรงนี้เราก็คลุมหมดแล้วนะ คลุมหมดอย่างเงี้ย มันก็หาที่จะ กัดอยู่ได้แหละ น้ำตาไหลเลย กลับบ้านดีกว่า โชคไม่ดีแล้ว นี่อะไร แสงเหรอ <laughs> แสง นี่ได้หนึ่งหน่อ มันยาวแล้ว เก็บไว้ไม่ได้ต้องเก็บ แล้วก็อีกสอง แหน หนึ่งหน่อสองแหน นี่ถือยังไงอะไม่คิดว่าจะมาเอา หน่อไม้ ก็ไม่ได้คิดจะเอาหน่อไม้ก็ได้หน่อไม้ไป นี่ จะเดินดูความเรียบร้อย ดูทุเรียน ก็แตกยอดใหม่ สวยดี บางต้นก็แตกบางต้นก็ไม่แตกบางต้นก็ หอก ก้านกิ่งใหม่ นี่ ต้นนี้ ก็กิ่งใหม่มา กิ่งใหม่ก็สวยดี มีก้านสวย ต้นนี้ก็ตัวอะไรแล้วอ่ะ มูลซานกิง มูลซากิงเอามาต้นเดียว ก็ก็ไม่ค่อยแตกกิ่งนะแต่นี่ก็แตกกิ่งสวยดี มูซานกิง โดนมดแดงกัดแต่กลับบ้านแล้ว เรามาดูต้น เดี๋ยวตั้งไว้นี่ก่อนเมื่อยมือ ต้นนี้ก็ออก ใบร่วงหมดเลยนะคะแล้วก็ ใบใหม่มาเลยค่ะ เพราะเราใส่ ใส่ขี้วัว แล้วก็ปรับสภาพของเขาเอง ใบเก่าจะร่วงหมดเลยแล้วก็ใบใหม่ก็มาทั้งสามต้นเลย สามต้นนี้ ใบใหม่ก็มาแทนที่ ดูลูก นี้ นี่
นี่ลูกมะเดื่อค่ะ
มันสุกอีกแล้วแต่ลูกไม่ค่อยโต
มะเดื่อ
นี่สุกอีกแล้ว มีกิ่งออกแล้ว ก็ได้เก็บกินอยู่เรื่อยนะคะ ซื้อมาต้นหนึ่ง ต้นละไม่ถึงร้อยนะคะ สองต้น สองต้นก็ร้อยห้าสิบ พันธุ์อิรักคี สวยดี รถเยอะ บ้านเรารถเยอะ รถเยอะมาก อีกแล้ว จะเข้ามาฝนมันตก ไม่ก็ได้เข้ามาฝนตกหลายวันแล้ว จะเข้ามาดูสวนก็ข้างบ้านนี่แหละ มาแต่งใบ กล้วย อะไรพวกนี้แหละค่ะ อย่าให้เขารก เกินไป ถ้ารกเกินไป มันก็ชื้นความชื้นเยอะ แล้วก็มีสัตว์ร้ายมาอยู่ด้วย ถ้าว่ารกเกินไป ก็ตำไปเรื่อยๆนะคะ การมีสวนก็ไม่มีวันหยุดหรอกค่ะ ก็มีงานให้เราทำเรื่อยๆ นะ กิ่งมะละกอเนี่ย ก้านมะละกอเนี่ย เราก็เอาออกบ้าง ตามรู้ว่า พอรกแล้ววันนั้นเข้ามาแล้วก็มี มีรังแตนนะคะ มีรังแตนเพราะความชื้นมันเยอะ สัตว์มันก็อยู่นะ ความชื้นเยอะแล้วก็ แตนก็ รุม <laughs> รุมประจาทันเลย มันก็พยายามอย่าให้มันรก นี้เราก็เอาดินมาพูนโคนนะคะ เพราะว่ามีไก่มาเขี่ยเหมือนต้นเขาจะล้ม แล้วก็ดินมาพูนไว้ เพราะต้นเขากำลังออกลูกอยู่ นี่ ออกลูกอยู่ ถ้าต้นล้มแล้วเสียดาย ส่วนนี้ก็ความชื้นเยอะจริงๆค่ะ ต้นขนุน ก็ล้ม ล้มแล้ว ล้ม แล้วก็ตัดใบทิ้งแล้ว ใบใหม่ก็ขึ้นเร็วมาก นี่ขึ้นมาแล้ว ลูกก็ออกแล้วนี่ กำลังมีลูกด้วย ออกลูกด้วย ไม่ต้องเก็บถุงแล้วนะ โน้มลงมาให้เก็บข้างล่างแล้ว ต้นทุเรียนต้นนี้ก็สวย เขาเป็นทุเรียนบ้านนะ ไม่ได้เป็นทุเรียนพันธุ์ แต่ก็ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ทุเรียนบ้าน พุ่มสวยกิ่งสวย น้ำหมักค่ะ น้ำหมัก น้ำหมัก โอ้ย เป็นหนอน เขาบอกว่าถ้าใส่ ดอก ดาวเรืองจะไม่เป็นหนอน นี่หนอนทั้งนั้นเลย เป็นหนอน นี่ก็ต้นอีกต้นหนึ่งมะเดื่ออิรักกี้ซื้อมาสองต้นค่ะ ต้นนี้ไม่ค่อยเป็นลูกเพราะว่าไม่ค่อยโดนแสงเท่าไหร่ ส่วนนี้มะละกอค่ะมะละกอไม่ได้อัปเดตให้ดูหลายวันแล้วนะคะ มะละกอ เป็นเยอะอยู่ค่ะ ตรงนี้สองต้นแล้วตรงนู้นอีกหลายต้นเกือบสามสิบต้นได้ ตรงนี้ก็มะละกอค่ะ นี่เป็นโรคแล้ว แบบนี้ก็ว่าเป็นโรคแอนแทรคโนส นี่ต้องตัดทิ้งเลย แอนแทรคโนส มันมากับน้ำฝน แอนแทรคโนส นี่ดูตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นี่แอนแทรคโนส นี่ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นองุ่นค่ะ องุ่น กำลังอามเลย ตรงนี้ไม่ค่อยเป็นโรคเพราะอยู่ใต้หลังคา ถ้าอยู่นอกหลังคาก็เป็น เชื้อราหมดเลย นี่ นี่ อันนี้ปลูกใหม่ รุ่นใหม่ ไม่โดน ไม่โดนเปลี้ย ไหน รุ่นใหม่ไม่โดนเปลี้ย นี่ นี่ก็ไม่โดนเปลี้ยนะ สวยดี ส่วนตรงนี้มาดู มาดู มาดูมันสุกแล้วนะ นี่ มันสุกแล้ว สุกแล้วกินได้แล้ว แต่ไม่หวานนะ เพราะว่าฝนตก ปุ๋ยหวานก็ไม่ได้ใส่ ตรงนี้ก็เริ่มแดงแล้ว เริ่มก้าวสีแล้ว แต่มันโดนเพลี้ยเยอะ ตรงนี้ก็ นี่ ก้าวสีแล้วเหมือนกัน แตกแล้ว นี่ เริ่มก้าวสีแล้ว ส่วนมากก็แตกเยอะ เพราะว่า เพลี้ย แล้วก็ฝนตกหนัก ทำให้เราต้อง เด็ดทิ้ง เพราะว่าไม่เด็ดทิ้งเขาจะ ถ้าไม่เด็ดทิ้งเขาจะเน่า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เหมือน ไม่ค่อยมีอันนั้น อาจจะมีปุ๋ยไม่พอเพียง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่มาติดตาม